นะครับมังกรฟ้าโอ้โห กว่าจะได้มานะครับสำหรับสายฟรีนะเย็ดเคสายฟรีก็สามารถขี่ได้นะครับขยันเก็บเงิน M เอานะครับ ฟาร์มถ้าใครแบบอยากได้ไวก็ไปตีบวก15แล้วก็ไปจ้างดึงเอานะครับแต่ถ้าไม่รีบร้อนนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับไม่เกิน3ปีน่าจะได้ขี่นะครับ มังกรฟ้ามาแล้วนะครับ มันก็ น่าจะเป็น สัตว์ขี่ที่แพงที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้ 10,000 M นะครับ นะ ผมติดหัวใจไว้ก่อนเดี๋ยวไปลงเผลอขายนี่จบเลยนะครับเกมเลยนะครับนี่โคตรสวย สวยจัดมันมีทั้งหมด3ตัวนะครับ limited เลยก็คือเป็นสีดำนะครับวิ่ง60นะ
いらっしゃいませ、お客様。
นี่นะครับ เห็นไหม รอดึงได้เลยนะครับมี26ตัวแต่ถ้าหมดกิจกรรมไปแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะยังอยู่ไหม นะครับเพราะว่าหมดกิจกรรมไปแล้วผมไม่เคยมี ID ที่ขี่มังกรฟ้าเลยนะครับหลังหมดกิจกรรมนะหายไปเลยนะครับเกือบปีอ่ะกว่าอันนี้คือ ID แรกของผมเลยนะครับเกือบปีนะกว่าจะได้ขี่มังกรฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหยากมาก อันนี้คือสีขาวนะครับ คนดึงเยอะอยู่ สีขาวก็จะ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะแล้วแต่คนชอบผมชอบสีฟ้า มีดียังไงมังกรฟ้ามีดีตรงที่กดเพลงนะครับเห็นไหม กดเพลงนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ด้วยนะครับ กดเพลงปุ๊บเราจะได้90 stamina เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมานั่งฟังเพลงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปกด ถ้าใครใจดีก็มากด ให้เพื่อนให้อะไรได้นะครับเนี่ยกดตรงนี้มันก็จะได้ครบหมดเลยนะครับไม่ต้องมานั่งฟังเพลงตรงนี้30นาทีนะครับ นะสำหรับใครที่มีมังกรฟ้าเท่จัดเลยว่ะ ใครสนใจตัวนี้ไปดูในเพจได้นะครับ 6,000 กว่าบาทนะหรือเอา ID เก่ามา turn ได้นะครับผมรับ turn นะครับบวกเงินได้นะครับ หล่อๆเลยนะครับว่า บวก15ครบการ์ดบอสมีการ์ดเสือด้วยนะครับเย็ดเค การ์ดครบพร้อมเล่นนะครับสมุดโหดจัด ATK 3,900 นะครับแฟร์114 rune ตันนะครับ77นะ rune 77เลย วันนี้วันอะไรแล้ววันอังคารนะผมลืมลงดันวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปลงดันกันแล้วกันนะครับ ผมไม่อยากไปคนเดียวอ่ะจะอยากเอาตัวเด็กไปด้วย อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวเด็กไปด้วยแล้วกัน จะได้ลงครั้งเดียวจบๆเลยนะครับ อันแรกผมลงดันการ์ดเลยนะ ดันการ์ด โอ้โหตัวเด็กลงเลยผมจะลงประมาณนี้แล้วกันมันจะได้แบบไม่ต้องแบบจริงจังมากอันนี้ลงแบบชิวๆเลยนะครับ ถ้าเอาระดับ10มันต้องลงแบบจริงจังนะครับมันต้อง ลงแบบจริงจังอะครับอาจจะใช้เวลานะ เอาระดับแบบชิวๆไปได้700ไอ้โนแลน ผมต้องเก็บ stamina ไว้ด้วยนะครับเนี่ยเพราะว่าผมจะไปล่าวอยนะครับ ล่าวอยเอาเหรียญแมวนะ โอ้โหลืมกินอาหารจบละทีนี้ ผมลืมกินอาหารมาเพื่อนๆ ผมจะไม่โดนไอ้ สะท้อนเหรอเนี่ย ไปแล้วตัวเด็กผม หวังว่าจะไม่โดนสะท้อนนะ ชิวๆครับ เป็นอาชีพที่ลงดันโหดสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะ อาชีพนี้ลงดันมันสุดแล้ว เก่งมากด้วยนะครับ 60M เย็ดขี้แรงจัด เฮ้ยผมโดนไอ้นี่ว่ะ เฮ้ยเสกเรียบร้อยโอ้โหเกือบนะครับเกือบหลับนะเมื่อกี้ ผมโดนในลดเลือด ไม่ได้กินอาหารเลยวะ ผมไม่ได้กินอาหารเลยครับ ผมจะพยายามไม่กด skill แบบเป็น skill หมู่นะครับ เพราะว่า มันจะลดอันนี้ผมทั้งหมดแล้วเผื่อผมไปโดนสะท้อนโดนอะไร ผมจะได้ ไม่เป็นไร ผมจะปล่อยแค่ skill ขนนกแล้วกัน ก็แรงแล้วนะครับแค่นี้ เฮ้ยทรายผมต้องกดวะ ผมต้องกดทรายว่ะ ไม่งั้น <laughs> ดูครับ โอ้โห ลด cooldown ผมสักมิดเลยนะครับ ต้องกดอันนี้สะท้อนไว้ นะเราก็จะชิวๆนะครับ กดอันนี้ปล่อยไว้เลยนะครับ เพราะว่าเราโดนทรายนะ ตึงมืออยู่นะครับเนี่ย ได้อยู่ครับได้อยู่ อยากขี่แต่มังกรฟ้าเลยผมโคตรเท่ เฮ้ยอันนี้โดนสะท้อนแน่เลยว่ะ ผมโดนสะท้อนแน่เลยว่ะ ผมไม่กดวงใหญ่หรอก เนี่ยรูปดาบอันเนี้ยสะท้อนแน่ปึ๊บ ไม่เป็นไรว่ะไม่เป็นไรรอดนะครับ สุดท้ายเป็นไอ้นี่นะ สุดท้ายเป็นไอ้ โอ้โหผมลืมกดผมว่าแล้วจบแล้วทีนี้ รองเท้าผมไปแล้ว ผมลืมกดมันมีรถไล่ จบแล้ว อ๋อได้อยู่ได้อยู่จบนะครับจบแล้ว โอเค ก็ได้มา760นะครับ ลงอีกดันหนึ่งแล้วกัน ดันที่มันลงไวๆอ่ะเอาดันนี้เลย ผมจะลงครบเลยนะครับ แป๊บเดียวเอง ผมจะลงเป็นมูลไลท์นะเผื่อมันเฮ้ยเราลงด้านนี้เรามีโอกาสได้มังกรฟ้าเลยนะครับขายมูลไลท์ 8,000M อ่ะ เก็บอีกเพียง 1,000M เพื่อนๆก็ได้แหละนะแต่อาจจะต้องใช้ดวงเยอะมาก <laughs> นะครับต้องใช้ดวงเยอะมากกว่าจะได้นะ ผมเอาง่ายๆเลยขนาดผมเปิดการ์ดบอส ผมเปิดไปน่าจะประมาณ 200-300 ใบแล้วนะครับไม่เคยได้นะครับ ไม่เคยได้เลยนะครับเปิดไปน่าจะหลายร้อย ID แล้วอะครับไม่ได้ได้แต่มินิอะนั่นแหละดวงผม โคตรกาก เอ้าเลือดผมทำไมลดเนี่ย อ๋อไม่ใช่นี่หว่า โอเค ลงทั้งทีต้องลงให้ครบเลยนะไม่เป็นตัวเด็กผมอะ ได้ไหมมูนไลท์มูนไลท์ไหมเพื่อน <laughs> ลงดันนี้เราได้เหรียญแมวด้วยนะครับอีกอันนึงแล้วกันจบแล้วพอละอันสุดท้าย ไหนอะ นี่อันสุดท้ายไปเด็ก ใครที่มี ID ไม่ได้เล่นนะครับจะปล่อยทิ้งไว้นำมาขายได้นะครับขอตัวแบบ บวก15ทั้งตัวหรือเงิน M 10,000 M ก็ได้นะครับไม่ใช่ตัวเล่นแบบ 2-3 วันมาขายอันนี้ผมไม่รับนะ ปึ๊บกด skill นี้วิ่งเลยนะครับวิ่งเลย วิ่ง กดครั้งเดียวจบเลยนะ โอเคมีเด็กดาวตกไหมไม่มีนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มา ไม่ได้มีมาอะไรนะครับมารีวิวมังกรฟ้าเฉยๆนะครับ นะ ใครที่อยากได้ก็ไปดูในเพจได้นะ 6,000 กว่าบาทเอา ID เก่าเทิร์นได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมไปล่าบอยก่อน สวัสดีครับ